สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mei zhen love Chinese ค่ะ 大家好，今天我们学习汉语是三声变调 วรรณยุกต์ในภาษาจีนนะคะ มี4เสียงด้วยกัน เสียง 1 เสียง 2 เสียง 3 และเสียงที่ 4 ค่ะ อาจจะเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยง่ายๆก็คือ สามัญ จัตวา เอก และเสียงโทค่ะ กฎการเปลี่ยนเสียงที่ 3 ในภาษาจีนนะคะ ข้อที่ 1 เสียง 3 จะอยู่ติดกัน2พยางค์ พยางค์หน้าจะเปลี่ยนเป็นเสียง 2 ทันที เช่น เสียง 3 บวกเสียง 3 จะได้เท่ากับเสียง 2 บวกเสียง 3 ตัวอย่างเช่น จะออกเสียงเป็น 你好 你好 สวัสดี จะออกเสียงเป็น 水果 水果 หมายถึงผลไม้ จะออกเสียงเป็น 可以 可以 หมายถึงได้ตกลง กฎข้อที่ 2 หากเสียง 3 ติดกัน 3 พยางค์ พยางค์ที่ 1 และพยางค์ที่ 2 เป็นกลุ่มเดียวกัน 2 พยางค์แรกจะเป็นเสียงที่ 2 เช่น เสียงที่ 3 บวกเสียงที่ 3 บวกเสียงที่ 3 จะได้เท่ากับเสียงที่ 2 บวกเสียงที่ 2 บวกเสียงที่ 3 ตัวอย่างเช่น 洗脸水 洗脸水 หมายถึงน้ำล้างหน้า 表演者 表演者 หมายถึงนักแสดง คำนี้กับคำนี้ จะตรงกับกฎที่ว่า 3 พยางค์แรกติดกัน พยางค์ที่ 1 และพยางค์ที่ 2 เป็นกลุ่มเดียวกัน ก็คือ 2 คำนี้คือกลุ่มเดียวกัน 2 พยางค์แรกจะเปลี่ยนเป็นเสียงที่ 2 ทันทีค่ะ กฎข้อที่ 3 หากเสียง 3 ติดกัน 3 พยางค์ พยางค์ที่ 2 และพยางค์ที่ 3 เป็นกลุ่มเดียวกัน ตรงกลางจะเป็นเสียงที่ 2 เช่น เสียง 3 บวกเสียง 3 บวกเสียง 3 จะได้เป็นเสียง 3 บวกเสียง 2 บวกเสียง 3 ตัวอย่างเช่น 小拇指 小拇指 หมายถึงนิ้วก้อย 总导演 总导演 หมายถึงผู้กำกับภาพยนตร์ คำนี้กับคำนี้จะตรงกับกฎข้อที่ 3 ที่ว่า เสียงที่ 3 อยู่ติดกัน 3 พยางค์ พยางค์ 2 และพยางค์ 3 เป็นกลุ่มเดียวกัน ตรงกลางจะเป็นเสียงที่ 2 กฎข้อที่ 4 หากเสียง 3 อยู่ติดกัน แยกไม่ออก แยกกลุ่มคำไม่ได้ ก็อ่านพยางค์หน้าเป็นเสียง 2 ทั้ง 2 พยางค์แรก ตัวอย่างเช่น เสียง 3 บวกเสียง 3 บวกเสียง 3 จะได้เป็นเสียง 2 บวกเสียง 2 บวกเสียง 3 ตัวอย่างเช่น我很好我很好หมายถึงฉันสบายดี我想买我想买หมายถึงฉันอยากซื้อ คำนี้กับคำนี้เห็นไหมคะว่าทั้ง 3 พยางค์เนี้ยไม่สามารถแยกกลุ่มคำได้ เลยตรงกับกฎข้อที่ 4 ที่ว่าหากเสียง 3 อยู่ติดกันไม่สามารถแยกกลุ่มคำได้ ก็อ่านพยางค์หน้าเป็นเสียง 2 ทั้ง 2 พยางค์แรกได้เลยค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะในการใช้กฎการเปลี่ยนเสียงที่ 3 นั้น แค่นะคะ แค่ออกเสียงเท่านั้น เราจะใช้แค่ออกเสียง แต่เวลาในการเขียนกำกับวรรณยุกต์นั้นคงเสียง 3 เหมือนเดิมนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Mei Zhen ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย